วันนี้พี่ทำอาหารแคนทีนอีกแล้วทุกคน เข้าเช้าเพื่อที่จะทำอาหารแคนทีนมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะ โจทย์ของเราวันนี้ก็คือ เมนูหมู วันนี้พี่ก็ทำแกงพะแนง โอ้ยหั่นหมูกับเป็นชั่วโมงละ หมูก็มาเป็นเส้นๆนะแล้วก็มาหั่นเอาเอง ต่อไปเมนูที่จะทำก็คือผัดเส้นนะ ผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดก๋วยเตี๋ยวกับซีไซหม้อนี่ละมันจังไง ผัดใส่หม้อเล็กมันคนไม่ได้ไง ต้องมาใช้หม้อใหญ่ ผัดกระทะนี้ก็ต้องล้างเองนะ ผัดเสร็จแล้วก็ต้องล้างกระทะอีก อันนี้คือผักรวมแบบแช่แข็ง ไม่มีเวลาหั่นไงเธอ เข้าเช้าคนเดียว เข้าเช้าแบบนี้มันชั่วโมงเร่งด่วน ใส่ไข่ ไข่ก็เป็นแบบว่า ลวกมาแล้วเรียบร้อย